สวัสดีครับผมแบงค์นะครับ วันนี้มาในเกม Rainbow Six Siege นะครับสำหรับเกม Rainbow Six Siege อันนี้ผมพยายามอัดหลายรอบมากก่อนหน้านี้ครับ เพราะว่าอ่าแต่มันก็คลิปเสียตลอดเพราะว่ามีปัญหาตอนอัดคืออัดไปเล่นไปกระตุกมาก แต่ตอนนี้ผมได้คอมใหม่แล้ว เลยจะลองมาเล่นเล่นไปอัดไปดูว่าจะไหวไหม ดังนั้นอ่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูกันเลยกันนะครับไป ลุย
Let's go ล่ะ โอ้
วางบอม Cash Cash and Montage เอ้ยไม่ใช่ เออ ถูกแล้ว
อาจจะกันจัด เฮ้ย
จะคอ จะคอ
อืม
ทำไมอ่านจะเกิลกันจังวะ มันอ่านมันจะคอนะ
ไม่รู้อ่ะชื่อมันได้แจ็คเกิล
มันจะมีคนมาแบนตัวใหม่ไหมดูกันเนี่ยล้นนะ
น่าจะเป็นตัวใหม่หรือไม่ก็มันเท มันก็ไม่เหลือตัวให้แบนแล้วนะ
ไม่รู้อะ
อาจจะแบนเทอร์ไมไอคิวอย่างนี้ก็ได้ ฮะตัวอะไรอ่ะ
ฮะ no ban
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย no vote ว่ะ
วัด เฮ้ย
เฮ้ย เพิ่งเคยเจอ no vote ว่ะ
ว้าว
แต่ไม่ไม่ไม่ได้เพิ่งเคยเจอหรอกนานทีจะเจอว่ะ no vote โอเคอยู่ปะปะปะ
เฮ้ยทีมมันก็เวลเก้าแปดทีมมันก็เวลสูงอยู่นะเฮ้ย
no vote โอเคเยี่ยม
เฮ้ย น่ากลัวไม่ไม่เยี่ยมแล้วน่ากลัว
ถือว่าดี ถือว่าดีแต่น่ากลัวเอาแคสเอาไปก่อนเลย หรือคาเวล่าดี
จริงเหรอ
เวล่าก่อน เอาเอาโล่ก่อน เอาคาเวโล่ก่อนอุ้ยเมาส์แบตหมดอีกชิบหาย
โอ้มอนเทจะหลุด แขนจะหลุด
มอนเท
ได้เวลาเอามอนเทสลุย
เออ หรือว่ามันเช็คหรือว่ามันเช็คเวลทีมเราแล้วมันคิดว่าทีมเราน่าจะมีน่าน่าจะไม่มีตัวละครเล่น
ไม่เกี่ยวอ่ะไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอ่ะ ไม่เกี่ยวอ่ะ เอาลอนเดอรี่ เอ๊ะ อะไรก็ได้ปาร์ตี้รูมลอนเดอรี่ก็ได้เอาลอนเดอรี่เนาะ ปึ้ง ปึ้ง <laughs> เป็นอะไรได้ดู
เอาไมเกล
กูคันนี้แหละ แต่อะไรดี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  ตัวนี้แหละช่างเหอะ นี่ก็วอลไมล์มาดีกว่า ขอร้องเมาส์อย่าแบตหมดตอนนี้แค่นั้นพอขี้เกียจไปหยิบเมาส์แล้วมีสายเสียเวลา
Secure the area. Keep the bombs protected.
อ้าอย่าห้องนี้นี่
น่ากลัว
โอเค
บียังไม่ออก
บอกมีปัญหา
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
ไว้แค่
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
อ้าวโดดมาโดนนิ้ว โอเค โดนสองอ่ะ
Ten seconds remaining.
สวย
โอ้ my god โอ้
Five seconds left.
เปิดโล่ง อ่ะ กูวางนี้ก็ได้
Op four has located a bomb.
โดนเก็บเกาะไปด้วย
ได้
ได้เวลาแคมเปอร์
This will slow them down. Banshee is set.
ตัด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 
โอ้ย อุ้ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อย่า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 นะอย่านะยิงยิงยิงล่างโดนให้หน่อย
โอ้ยมันผมยิงผมยิงล่างโดนไปแล้วพี่
มันเห็นพี่แล้ว เตรียมตัว
ผม ระวังนะพี่ระวังนะ
เยอะนะเยอะนะ
โอ้ my god เพื่อน
เยอะนะอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยล่างล่างโคนมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยสามให้ก็โห
เฮ้ยมันโมแบงมา
โอ้ยเฮียตรงนี้เลยเหรอตามาชุบก่อน
น้องเทน้องเท
ตาหลังตา
อะไรวะ ไม่รู้
ชุบเลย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  ตาระวัง
โหน่ากลัวว่ะ
ที่ปอนหน้า บันไดนะบันได
โอ้โห
One friendly remaining.
ตัวใหม่อยู่ในห้องน้ำก็ได้
หันหลังตาหันหลังหัน
Op four, last operator standing.
ตรงนั้นแหละ
ห้องน้ำตัวสุดท้าย
ตอนพีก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  ขวาตาขวาขวาขวา อย่านะว่ะ อยู่ห้องขวาตาอยู่ห้องขวา
เนี่ยนะ
เป็นร่างโคลนไม่เป็นไร
ไม่ใช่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 
เป็นร่างโคลน
หน้าคนเหรอ
แต่เนี้ยร่างจริง
Down to fifteen seconds.
มันต้องเข้าแล้วสิบวิ ตาไปตาวิ่งตามตามันเป็นแผน
Time expires in ten seconds.
ปืนกล
เฮ้ยตา
Five seconds left.
รู้เวลาเลยว่ะเอ อ
Op four eliminated.
สวย
Mission successful.
เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
ตาขอร้องอย่าเอาปืนพกปืนพกเกมนี้มันไม่มันไม่ใช่พีมันไม่ใช่เคาน์เตอร์
เหรอ น่ากลัวเหมือนกันเนี่ย
แต่มันก็ใช้ได้แหละ
อืม
มันแบนตัวอะไรนะเมื่อกี้อ๋อมันไม่แบนตัวนี้ไอ้กูเล่นเอง
มันแคสเหรอ มันมันบอกว่าอะไรวะ
ไม่รู้อะ Is seriously sick yeah มึงป่วยเหรอ
มันบอกว่าป่วยจริงๆบอกเขาป่วยจริง
ไอ้กูไปให้มึงป่วยจริงๆ
ใช่
ไปแบนแคทกูเล่นแคทเองเอ้ยเอ็กโคดีกว่ามา
ๆว่า
ด้วยเราเล่นเอ็กโค
เจคเกอร์เจคเกอร์
เราเมื่อกี้เราเดินโง่มากโคตรเลยอะไรวะ
Secure the bombs.
อืม แต่ก็ได้เหรอ
พอหาที่ดีๆนั่งหน่อยอ๋อห้องนี้ว่ะชิบหายละ barricade ก่อนเลยเดี๋ยวโดนมา ปิดตาปิดปิดตา ปิด
Bomb location compromised. Plan accordingly.
เอ้ยพี่เอามาผิดอ่ะใครได้วางโล่ให้พี่หน่อย
เรียกยังไงฮะ
ใครมีโล่วางโล่ให้พี่หน่อย
ไม่
ใครมีโล่วางมีโล่ให้พี่หน่อย
Ten seconds.
ผมไม่มีเลยว่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หาที่แอบเล่นโดนก็ได้
Five seconds and counting.
มันเขียนหน่อยนะกูอยู่ตรง แม่แม่ตรงนี้ไม่เหมาะตรง
Op four has located a bomb.
นี้ไม่เหมาะชิบหายละ
Be ready for hostile action.
เดี๋ยวเจอที่เล่นโดนดีๆละ ไป ลูก
Time to be efficient. And
อีกด้านหนึ่งลูกไป
บันไดมาพี่โดนดูให้หน่อย
ขอโทษนะโดนกูมันไม่สำหรับไอ้นี่ไม่ใช่สำหรับบุก
ปิงผมปิงผมปิงผมมา มันทุบอยู่พี่มันทุบอยู่
ตาตาหน้าต่างตา
ใช่ใช่ เฮ้ยมันเทรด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 
ไม่ว่า
ไอโดยา เอาก่อนเอาก่อน
Op four has located a bomb. You know what to do.
ได้ไหม อุ้ย
โอ้ยเฮียเห็นโดนกูอีก
อุ้ยตัวบอส
กูไม่น่าไปตรงนั้นเลย เดี๋ยว
ดู cover กูทีหลังเข้า
มอนเทพมา
โดนเล่นหลังก่อน
ได้ไม่ระเบิดไหม
ผมผมผมได้ผมได้โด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 นเล่นหลังให้หน่อยตรงเนี้ย
แอดมาแอดมาแอดมา หลังแอดมา
เฮ้ย
แอดแอดเจ็บแอดเจ็บแอดเจ็บโดบอกแล้ว มันเข้ามามันเข้ามา อย่าเล่นกับมอนเทนเลยอย่าเล่นกับมอนเทนเล่นเล่นกับแอดดีกว่า
อะไรนะ
อยากเล่น เฮ้ย
ไม่โดมองไม่เห็นเหรอ
มา
Friendly, last operator standing.
ไอ้บ้านไหนไอ้เด็ก
เขา โค
ก็ได้อุ้ยเต็มเลย หมดเลย เหลือแค่เรื่อยๆอยู่ พอเข้าแล้วโอ้
อุ้ยเฮียอย่านะ
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
นึกว่าตัวปลอม อ่ะ
ไม่หันไปแล้วมันอยู่พอดี โอ้โหเล่นตั้งนาน
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แต่มีพอตึง ผมเก็บมอนเทส
ใช่
มันเหนือฮักยังไงวะ
ใช่ ถ้าไม่แบนบันเทสอะยากถ้ามีบันเทสกูต้องเล่นแคท
ใช่พี่
ไม่บันเทสกูต้องเล่นแคท
วันมันไปเลยพี่
แคทมันเอาโล่ดะพันไม่ได้ มันช็อตได้อย่างเดียว
จีมันจีมัน
จีสโลได้แต่ damage เบาเบา
เดินเดินเล่นด็อกให้หน่อยดิ เดินแมทเด็ดอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่มีด็อกไม่เป็นไร
จีได้อยู่แต่ damage เบาเบา
<laughs>
ที่เราเล่นสายช็อตดีกว่าแค่กับแบนดิต
แต่ แต่จีแล้วมันสตันไงพี่มันดีไง
มันจะใช่มัน slow แล้วเรา
เราสามารถเอาปืนพกเล่นได้
บ้า
มันมึนมันมึน
อะไรวะเฮ้ยอย่าพิมพ์คำด่าขอร้องอย่าพิมพ์คำด่า
สายจีหอยคำดาไม่ใช่คำดา จีหอยไม่ใช่คำดา
Secure the bombs.
อย่าพิมพ์คำด่าขอร้องอย่าพิมพ์คำด่า
บูลลี่
ห้องเดิมเนี่ยนะ
จริง
Bandit วางตรงนี้ที่ Bandit วางวางไฟตรงนี้ Bandit วางไฟฟ้าตรงนี้ Bandit
Be advised, Op four has found a bomb.
Bandit วางไฟฟ้า ตรงตรงตรงข้างล่างอะ ไป
Ten seconds remaining. Five seconds to insertion. Bomb located by Op four.
ให้เรียนฟอสตรงไหนบอกนะ
ไว้ก็ได้มาจิบไว้ มีโดนอยู่กลางหลาดนะ เต็มเลย
C C D shield is ready.
แต่น้าอยู่ห้องนี้อะ
มีคนกำลังทุบ
ยานะอยู่นี่ยานะอยู่นี่ยานะอยู่นี่ยานะยานะตัวปลอมตัวปลอม ตัวปลอมเห็นไหมช็อตไม่ได้แต่ตัวจริงมาแล้วมาแล้วแบ็คเบนมาแล้วแบ็คเบน
Op four
นี่ไง
มาแล้ว
located a bomb. Protect it.
แบ็คเบนมาแล้วแบ็คเบนมาแล้ว
มันล้มมันล้มโดนมันล้มซ้ำไปหน่อยได้ปะ
ทำไม่ได้
Fancy getting shot. Any last words?
ฮัลโหลไมเฟน นี่อยู่นี่
ใครมาวะเมื่อกี้ คนโดดมา
มันมันมีคนล้มอ่ะมันมีคนล้มอ่ะ แต่ว่ากูไม่ได้ซ้ำว่ะไม่กล้ามันมันมีสองตัว
อุ้ยผมตัดหน้ากระสุน
ตัวนี้นะ
สวย ต้องมีแคสโต มาอีกสวยต้า
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
แตกสวย
ตัวปลอมนี่ไงเธอ
เฮ้ยดูละสอง
Yo my friend <laughs> Yo my friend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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวอลแบงมาตรงไหนวะ
ข้างหลังนี่ไงมึง
ตานิ่ง
โอ้ โดโด
เอาสอง
กูไม่น่าติดโลเลย
มาทำไมพี่
โดไม่ต้องช่วยโดไม่ต้องช่วย แบ็คแบทโลมาก
เดี๋ยวรอกูเล่นมอนเทจก่อน
เอาโดนมาสองมันโดนผมช็อต
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Fifteen seconds left.
โดนเล็งไว้โด
Time expires in
ประตูไหนพี่
เล็งไว้เลยโดตรงนั้นมันตรงนั้นสาม
ten seconds.
ตัวอย่า
Friendly, last operator standing.
ออก
Five seconds to go.
มันโลโดมันโล
เอ อแนะนำนะ
Op four eliminated.
เออ
มึงควรเอาปืนปืนกลนะไม่ควร
Mission successful.
shotgun นะโด
จริง
แดงพี่ผมสายแดง
มันน่ากลัวดู
ไอ้ปืนแดงๆนี่อะไรวะบั๊กเหรอ
ไม่แน่ใจ
หรือ replay วะ
รีเองนะเจ้าดัก
ได้เวลาไม่เบียดบอลเทนเองกูเล่นเอง
<laughs>
<laughs> ไม่เบียดเองกูเล่นเอง
พี่บึ้ม บึ้ม
เฮ้ยผมมันมี barricade อ่ะอันนี้กันอันนี้ไปบึ้ม barricade เล่นดีกว่า
เอางั้นผมเล่นวันเทสนะ
เออมอนเทนไป
อ่า
แทงดีๆนะดูหน้าดูหลังนะ ระวังแอน
ไม่มอนเทจแนะนำนะหันหลังหันหลังเข้ามุมกำแพงเดินพยายามเดินเข้าหามุมกำแพงอะ
ได้ครับ
เปิดนะพี่
แล้วก็ไม่ไม่มอนเทจอะเดินเข้าไปเลยไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวมันจริงไม่เข้าอยู่แล้วเปิดโล่ใหญ่นะ
ใช่
แต่แต่หันหลังเข้ามุมกำแพงนะระวังหลังมาแค่นั้นแหละ
ครับ
แล้วก็ระวังอีตัวที่ชื่อ
We need to locate a bomb.
อ่า
อิราชัยมาเซเคเบ้เคฟ
ระเบิดอ่ะ
ไม่ตัว
บุ้มบุ้มบุ้ม
อ่าออริกออริก
อ๋อ
ออริกทนโล่ลมได้แต่โล่ใหญ่ไม่รู้ ชั้นบน
เซคันด์ฟลอร์
อาตาขึ้นแปลส
เมาส์เป็นอะไรวะแต่ต้องซื้อเมาส์มีสายดีๆมาแล้วล่ะ
มันน่าจะเล่นห้องเดียวกันกับเราปะ
Yes
ไป
ห้องวัวกระทิงสีแดง
เออ
Insertion in ten seconds.
อ้าวไม่ใช่ห้องนี้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้แล้วรู้แล้ว
Five seconds.
โดนยิงโดน ชั้นสองนะพี่ แต่ไม่รู้ตรงไหนอ่ะ
ห้องนี้ห้องนี้ห้อง นี้ห้องนี้
ใช่เหรอ
A bomb must be located and defused. You located a bomb.
แมว ไป
โดไปด้วยกันเปล่าโด
ตัวใหม่ดักห้องน้ำนะ
ผมกำลังดูตีมันอยู่
ตัวใหม่อยากอยู่ห้องน้ำนะบอลพี่เหรอ ตัวใหม่อยากอยู่ห้องน้ำนะ
พี่เพิ่งไปพี่เพิ่งไปรอผมก่อนได้ปะ
ไม่ตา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 เข้าทางนี้เข้าเข้าประตูบานนี้แต่พันเดี๋ยวพังให้
ผมว่าเข้าเลยปะ
ยิงกล้องดิใครไม่ยิงกล้องวะ วอคิวลี่เหรอ
พี่มีนะพี่มีนะบอกใช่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 
ตัวไปอยู่กล้องอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีมีมีกระทิบอกบอกบอกกระทิงมีนะ
โอ้เขาลี่เข้าไปเลยตาเข้าไปแล้วเปิดโล่ใหญ่ทันไหม
ไม่แน่ใจ
แล้วเปิดโล่ใหญ่เปิดโล่ใหญ่เลยเปิดโล่ใหญ่ หันขวาพี่หน่อย
Bomb has been located.
มาไม่มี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  มีนะพี่
ตา ดูแล้วแล้วแล้ว
ผมต้องผมต้องไป พี่แบงค์ผมมาแล้วพี่แบงค์
อย่าเข้าไปขนาดนั้นตาไม่มีมอนเทนไม่ไม่ควรเข้า
โวคอลี่มันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอเธอไปก่อน ไปเลยลูก
ไปเลยเหรอ พี่ผมเข้าแล้วพี่แบงค์พี่แบงค์ผมเข้ามาแล้วพี่
โดนแบน
บุญพรเข้ามาเลย
โอ้บ้านบนมาโวคอลี่ โดนแบน
พี่แบงค์มันแคส
เฮ้ยแค่
พี่แคส <laughs> น่ากลัว พี่แบงค์ช่วยด้วย
เออ
พี่แบงค์ทำไงดี
ตาไปยืนหน้าประตูเลยต้า
นี่นี่
วัดวัด วัดเชิงตาปิงปิงปิง ปิงที่เพื่อน
พี่แบงค์
Cash on ping cash nice bro
เออสวย พี่แบงค์สวย
แค่ตาย
มีมีใต้เป็นตัวในไซส์
เห็นแล้วเห็นแล้ว
inside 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 a dog
Defuser is active, protected at all costs.
ไปไปด็อก
โอ้ยลืมไปมันเป็นมันติดจ่อไม่ได้อยู่อ่ะชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
โอ้โหนะต้า ที่หลังมา ซ้ายไม่มีแล้วต้า ต้า
ปืนโคตรจะรัว
กลางหนากลางหนาเลยกลางหนาเลย
ปืน
อุ้ย เย่แล้ว
ตายใหญ่แล้วดูพี่บอม
เฮ้ยมามามา
พี่ตายใหญ่แล้วพี่ตายใหญ่แล้วพี่ตายใหญ่แล้ว
ต้าเดินเข้าไปซุปหน้ามันดิ
ไม่ได้ตายใหญ่แล้วตาต้องถ่วง เวลา
Op four last stop standing.
ไว้ตัวเดียว ทุบ
จบ
ทุบ
Op four
ตา
วะ
neutralized.
ต้องถ่วงเวลา
Mission successful.
มีแม่เหรอมันเทศอ่ะ
ฟิว
มันยิงไม่ได้ถ้าเกิดว่าเปิดโล่ยิงอะไรไม่ได้เลย
อย่าเปิดโล่มันเห็นไหมคนเปิดโล่
ใช่ถ้าเกิดว่าเปิดโล่มันทำอะไรได้ไม่ได้เลยไม่ดู
ใช่
นอกจากเดินไปเดินมาทุบก็ไม่ได้
หัวจะหอบ
แต่ถ้าจังหวะดีๆถ้ามันหันหนีเปิดโล่เปิดปิดโล่ยิงเลย
แอนนูแมมเตอร์
เอ้แต่ผมว่าผมไม่น่าเล่นละบันเทสอะแม่งเล่นยากเกิน
ยากเลยชิวมาเล่นเองก็ได้
เดี๋ยวเล่นแก๊สไป
แกลิโต้แกลิโต้
ไม่ค่อยมีตัวถึกเท่าไหร่
มอนเทส
เฮ้ยไม่มีตัวพังไม่มีตัวพัง barricade อะ
มองเท่งสเลเต้วะ
ไอ้ไม่ใช่ barricade ดิไม่ใครไม่มีตัวพัง reinforce อะเข้ายากอะ
ไม่เป็นไร
แต่มีตัวใหม่นะตัวใหม่เกลียดอ่ะเออลืมไปไอ้กับดักตัวใหม่มันในนี้นี่หว่ามันกันกระสุน
ได้วะ
We need to locate a bomb.
ใช่เหรอ
ลืม
มันมันมันโคตรเกรียนอะ
มันทำให้เรา slow life เดินแบบ slow life แบบ slow อะแบบ slow แล้วมีเสียงด้วยอะ
<laughs>
ชั้นบนเหรอ
ไม่ แน่
Be advised your drone has located a bomb.
ได้ ตัวใหม่เลยครับ
ตัวใหม่เหรอ
แคท
มีแคสด้วย
second floor
ชั้นเดิม
รู้แล้วทำไมมันรู้แล้วทำไมมันไม่แบนกัน
เว จิว
Your drone has found a bomb.
same same site
เวจิวมีเวจิว
นี่ตัวใหม่
เอโคโอ้ยยิบหายเอโค มากูจบแล้วล่ะ
Ten seconds.
โอ้
มอนเทสเรียบร้อย
ตัวละเอียดอะไร เนี่ย
Five seconds to go.
อวสานมอนเทส
เอโคมีกูจบแล้วล่ะ
You've located a bomb.
เป็น ปัญหาวิ่งก่อน
Make your way to its location and defuse it.
โดนบูลลี่แง่มๆเลยดูทรง
ระวังระวังโดนตะปาวีนะพี่
มันพิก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 
วิ่งยิงเลย น่ากลัวจะย่อยนะพวกนั้นอะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมกเข้าไปได้ปะล่ะมกเข้าไปเลยเหรอ
เอาหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวเราโดนเข้าไปดูก่อนนะตัวใหญ่พึ่ง
ได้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 
You must recover the defuser. The defuser has been secured.
ซ้ายมี
เข้าไปคือซ้ายมีใช่ไหมพี่
ไม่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 มีเข้าไปเลย อ้าวชิบหาย
เอ้า
อ้าวใครเป็นไรอ่ะ
เพื่อนนิ่งโด
แคสอีแคส
โอ้อีแคสอีแคสโดอีแคส
ไม่มีแค่แคสโลคลี โอ้อีแคส
เอาวอลคอรี่ได้ก็คุ้มแล้วโด
ผมรอยิงอยู่รอยิงอยู่
โดดักตรงนี้ไม่ค่อยหมวนเท่าไหร่นะพี่ไอโด
ซ้ายมีตรงนี้มีตรงนี้มีระวัง
ผมว่าเข้มตรงนี้เข้มเข้มมากหนาด้วย
ตรง ใครตายใครตาย
เข้มโคตรๆเข้มจัดจัด
สวย ไปตามมันเทดีกว่า
โอ้
มั่นใจ อุ้ย วอลคิรี่ตาย มีตัวเปล่าเฮ้ยมีตัว
สไลด์หนอน
น้อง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 
มีตัวมีตัวมีตัว มีตัวเอ็กโคอ่ะ
น้อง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 
ไอโดเข้าไปกับเพื่อนเลย
The defuser is now secured. The defuser is no longer in your possession.
ไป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 เฮ้ยสองสองได้ไงวะ
ซ้ายอยู่ไหน
โดไปกับมอนเทสเลย โดจะไปกับมอนเทสแล้วเว้ยจังหวะเนี้ย ยิงไม่ได้
เฮ้ยอะไร
โดอยู่ไหน
ยิงไม่ได้ผมเสียวหลังมากอ่ะ
โดต้องไปกับพี่แล้วเว้ยจังหวะเนี้ยต้องไปพี่แบงค์แล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
มันอยู่ไหนอ่ะ
ใช่นั่นดิ
น่ากลัวมาก
ไปหาพี่แบงค์ก่อนแม่โดจะได้จะได้เล่นกันได้
ผมผมโปรโมชั่น มันอยู่ไหนพี่ เมื่อคนจะละ
Let's proceed slowly.
One op four remaining.
โอเคตัวท้ายอยู่นี่
ตรงหน้าตรงหน้าพี่แบงค์อีกตัวหนึ่งหน้าหน้าพี่แบงค์อีกตัวหนึ่งโด
มันอยู่ไหนไม่รู้
ดูหน้าหน้าพี่แบงค์อะบันไดแดงอะบันไดแดงอะ
พี่แบงค์ขึ้นเท่าไหร่พี่แบงค์
ขวาขวาขวา
สายบู๊เหรอ
ซ้าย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 มาแล้วถือปืนถือปืนถือปืนโด
จบ
เฮ้ย ได้ ไงวะ
Op four eliminated.
ขวา
สวยเว้ย
ขวา ขวาแล้วดอก
ออกเลยเหรอ ออกเลย
บุลี่
อุ้ย
เย้
Congratulations
ได้ เอ็ม วี พี ครับ
จ้า
เท่โคตรคูล
คะแนนหกพันหกพัน
ทีละทีมคนอ้วนไหมน่ะ มันเกาะอย่างหนา
Yes
หมุนหมุนต้องหมุนได้แพ็คแล้วล่ะ
อ่าฮะ
ได้แพ็คไหม
หมุนอยู่ปั๊บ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 เฮ้ย
ลอง
ตา
ได้
ตา ตา ตาเงียบแป๊บหนึ่งตา
โอเคโอเค
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีขอบคุณครับที่เข้ามาดู สวัสดีขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ